มื้อนี้ก็สิพากันชวนกันไปย่างตลาดนำกันสามคน ก็มีฉัน ก็มีอีน้องอาลีกินแซ่บ แล้วก็อีน้องเลขาคนสวยของฉันก็คืออีน้องผักกาดค่ะ อีน้องเลขาผักกาดฉันกับอีน้องอาลีกินแซ่บก็ไปสะดุดอยู่ร้านขายสลัด ส่วนฉันก็ย่างตรงที่ลี่ที่ลี่มาร้านขายบักหอยแครงเลยค่ะ ก็สิซื้อบักหอยแครงไปจัก 2 โล เพราะว่ามื้อนี้เฮามีภารกิจ เอฟซีก็สิว่าเนาะ บ่ต้องบอก ข้อยได้ยินเสียงดนตรีข้อยก็รู้แล้วว่ามื้อนี้หมู่เจ้ามีป่องแปง <laughs> หลังจากซื้อแนวอยากแนวกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็นึกพ้อก้อนแก้วก้อนคำ นางมักกินโตเกียว ก็สิมาร้านโตเกียวร้านเก่าร้านเดิมค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเพิ่มปริมาณซื้อสี่อันก็เพื่อน้องๆสองคนนำหั่นล่ะ แต่ว่าอาลีเนาะ พอแต่ซื้อสี่อันมันว่าจั่งใดฮู้บ่ เอื้อยยังบ่ทันได้พอ เอาไส้หวานอีกสองอันค่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้แล้วเด้ ก็พากันมาซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างพร้อม เนี่ยหญิง คำว่าฮองท้องของพวกฉันบ่มีอยู่จริง เอา ก็มื้อนี้ภารกิจที่พวกเฮาสิไปเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าสิได้กินข้าวง่ายบ่ ก็เลยได้พากันเว้าพากันชวนกันว่าเฮาซื้อมาฮองท้องกินอยู่นี่ดีกว่า ก็พอดีค่ะ 5 โมงเกือบ 6 โมง ก้อนแก้วก้อนคำก็ได้เลิกมาพอดี ก็ได้มานั่งซุมกันกินข้าวนำกันสี่คน ภารกิจมื้อนี้เฮาก็สิเอาก้อนแก้วก้อนคำไปนำ แต่ว่านางก็บอกอยู่เด้ เธอคือบ่ไปกับหมู่เธอโลด ฉันก็เลยได้บอกนางว่า เอาเธอ ปกติฉันก็บ่มีอนาคตอยู่แล้ว ยามไปป่องแปงจังซี่ เธอสิปล่อยฉันถิ่มแบบคือคนอนาถาบ่ <laughs> นี่ค่ะ ฮอดหม่องที่เฮาสิมาเฮ็ดภารกิจแล้ว ภารกิจของเฮามื้อนี้ก็คือ ก็สิมาเซอร์ไพรส์เพื่อนชายของฉัน กับเพื่อนชายเก่งจิรเดชนั่นล่ะ แต่ว่าอีน้องจุฬามาไวก็มาก่อนแล้วเด้กับท่านอ้ายเพิ่นน่ะ เพราะว่าฉันบอกนางว่าจั่งใดฮู้บ่ นางก็ชวนฉันไว้แต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ฉันก็ได้บอกว่าฉันบ่รู้ว่าฉันสิได้ไปบ่ เผื่อฉันติดภารกิจทางอื่น ฉันเลยว่าจั่งซี้ เอาจริงๆ เวลามีปาตอกปาร์ตี้จังซี่ นางก็ชวนฉันหลายรอบแล้วเด้ แล้วฉันก็ได้ปฏิเสธนางหลายรอบแล้วจังซี่นะ แต่ว่ารอบนี้ก็เป็นงานวันเกิดของเพื่อนชายอย่างดีเนาะ สูสิพลาดได้จังใด ฉันก็บอกน้องจุฬากับแฟนเพิ่นแล้วล่ะว่าไปก่อนเลย เดี๋ยวเอื้อยตามไป แต่ว่าก็บ่ต้องบอกเก่งกาจเด้อว่าเอื้อยสิไป สิเซอร์ไพรส์นางจังซี่นะ โอปาด หันมาอีกทีสู ปลานิลย่างชาโค เอาจริงๆ น้องแดงคนที่นั่งย่างปลาอยู่นี่นางว่าจั่งใดฮู้บ่ นางก็บอกฉันว่าเจ้าบ่ได้เซอร์ไพรส์แต่ไอ้เก่งเด้นี่ยาย เจ้าก็เซอร์ไพรส์พวกผมพร้อม ผมว่าสิเอาของฝากมาให้เจ้าอยู่ นั่น อดได้ของฝากจากบ้านน้องเลย สมาชิกที่มานำกันในมื้อนี้ก็สิเป็นคนอยู่งานเดียวกันกับฉันนี่ล่ะ แต่ว่าก็สิพากันอยู่คนละแผนกจังซี่นะ ทีแรกเนาะก็ว่าสิพากันนั่งกินอยู่หน้าบ้านเก่งกาจนั่นล่ะ แต่ว่านางบอกฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ ถัดไปอีกบ้านหลังหนึ่งน่ะมันสิมีเดิ่นแบบว่าข้างซอยจังซี่นะ ก็คือเขาเจ้าสิมักนั่งจัดกันอยู่หม่องนี้ แล้วก็อ้อมๆแอ้มๆข้างๆ ก็มีแต่ทีมงานเดียวกันจังซี่นะ เอาเป็นว่าเก่งกาจนางเป็นผู้ใหญ่บ้านจังซี่ล่ะ <laughs> ก็เลยได้พากันย้ายมาอยู่เดิ่นนี่ล่ะ ทุกคนก็ได้พากันซอยกันจัดแต่งแบ่งบายย้ายสำมะโนครัวมาอยู่พี้ล่ะ ส่วนฉันถือเอาหยังติ น้ำเก๊กฮวยคือเก่าค่ะ <laughs> หน้าที่เก่าหน้าที่เดิม ทีแรกก็ว่าสิให้อีน้องจุฬามาไวนั่นล่ะเป็นคนตำบักหุ่ง สักพักฉันก็ตัดใจบ่ได้ก็ได้ลงมือตำเองคือเก่า แล้วก็ยากไอ้ลักชัยเด้ เพราะว่าหยังติ บักกอกยังบ่ทันได้ละลาย นางก็เทิงเอามาให้เทิงจ่มเด้สู <laughs> มื้อนี้น้องแดงก็ทำการโชว์ฝีมือ โชว์ฝีมือเฮ็ดเมนูหยังว่าติ ขั่วหนูจ้า ส่วนน้องจุฬา น้องอลิ และน้องผักกาด นั่งเฮ็ดหยังติ นั่งท่ากินค่ะ <laughs> และนี่หญิงอ้ายเสื้อขาวๆผู้นี้ ลาวเป็นเอฟซีฉันพู้นเด้นี่ ลาวก็สิอยู่เฮือนติดกันกับเก่งกาจนี่ล่ะ ลาวก็เซอร์วิสฉันดีบักคัก ลาวก็เอาสาดมาให้ฉันนั่งตำบักหุ่งพู้นเด้สู ลาวบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ตำบักหุ่งแล้วๆ ขอผมถ่ายรูปนำแหน่เด้อครับ อ๋อย ได้เลยค่ะ ถ่ายไปได้ 100 รูปก็ได้ค่ะ โอ้ย ระหว่างตำบักหุ่งเนาะ โอ้ย อินฟลูเอนเซอร์ใหญ่พากันจับกล้องถ่ายคลิปว่าซั่น เมนูกับแกล้มมื้อนี้ของเฮาก็มาลากจากจาย ก็สิมีทั้งปลาเผา ส่วนฉันก็รับหน้าที่ตำบักหุ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิตำเป็นตำตีนไก่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่น้องแดงเฮ็ดนั่นล่ะ ขั่วหนูค่ะ บอกเลย มื้อนี้งานวันเกิดนี่ยิ่งใหญ่ค่ะ ปิดถนนเลี่ยงไปแต่ปากซอยพุ้นนะ <laughs> หยอกๆ แต่ว่าที่พวกฉันมามื้อนี้ ฉันก็สิอยู่บ่ได้เดิกดอก บ่แม่นหยังเด้สู น้องเลขาผักกาด ทีแรกนางว่าสิบ่มาเด้ เพราะว่ามื้ออื่นนางมีไปเฮ็ดโอทีจังซี้นะ แต่ว่าฉันก็บอกนางว่าน้อง พี่อยู่ไม่ดึกหรอก พี่อยู่ไม่เกิน 4 ทุ่ม นางก็บ่ค่อยอยากเชื่อฉันเด้ อีน้องเลขาผักกาดมันก็รู้นิสัยฉันเนาะสูว่าฉันสายไหล แต่ฉันก็ได้บอกว่าน้อง น้องไม่ต้องห่วง พี่ไปกับพี่แมน แล้วพรุ่งนี้พี่แมนก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน พอนางได้ยินว่ามีพี่แมนไปนำ นางอุ่นใจเด้หญิง นางก็ฟ้าวบอกว่า งั้นโอเคค่ะ ไป ถ้ามีพี่แมนไปด้วยหนูก็อุ่นใจ ถ้าเลยเวลายังไงพี่แมนก็ต้องขึงตาใส่เอื้อยว่าติ <laughs> ว้าย อีนี่เป็นตาย้านบ่คักเนาะสู เอาก้างหมกโยมยืนจิ้มแข้วอยู่ จะแม่นบ่อยากอายคน <laughs> และนี่ค่ะ อ้ายเอฟซีฉัน นางก็มาขอถ่ายรูปนำ จุฬามาไวนี่ก็ดุกดิกดุกดิกอยู่หั่นล่ะ <laughs> กับแกล้มก็ยังบ่ทันได้เบิดเด้ เก่งกาจน่ะ ระหว่างนางไปเติมน้ำเก๊กฮวย ไปซื้อน้ำเก๊กฮวยมาเนาะ นางก็ไปได้ต้มขมกับลาบเนื้อมานำ ระหว่างนี้ก้อนแก้วก้อนคำ ท่านอ้ายของจุฬากำลังเพลิดเพลินกับการเล่นของเล่นกับหลานเก่งกาจอยู่ ทุกคนก็ได้บอกฉันว่าได้ฮู้บ่ เอื้อย อ้ายยังไม่แอ่วกลับหรอก อ้ายกำลังสนุกกับการแทงสนุกพุ้นเด้ ณ ตอนนี้หญิงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ลิมิตฉันอีกประมาณแค่ชั่วโมงครึ่ง ฉันต้องฟ้าวทำเวลา ดูดเอา ดูดเอา ดำเอา ดำเอา โอ้ย สองคนนี่แหม จะแม่นมักย่อง มันสิได้กินบ่นี่ และนี่ก็อีกเป็นหนึ่งเมนูกับแกล้ม บอกเลยพวกฉันบ่เคยกินจักเทื่อ เพิ่นเอิ้นเมนูอีหยังฮู้บ่ ยำสะเดาพะนะหญิง เพิ่นสิยำใส่ไก่จังซี้นะ มันก็สิเป็นรสชาติคล้ายๆ สะเดาน้ำปลาหวานหญิง แซ่บบ่คัก และนี่ค่ะ น้ำเก๊กฮวยพร้อม กับแกล้มพร้อม นักร้องกับหางเครื่องก็พร้อมคือกันค่ะ สู ขนาดสภาพกล่องเสียงเจ้าของยังบ่ทันได้ดีเด้ จังใดได้เนาะ ใจมันรัก ทีมงานปองแปงบันเทิงศิลป์ก็เริ่มขึ้นการแสดงค่ะ หญิง ให้ฉันถามพวกเธอแหน่ พวกฉันสี่คนนี่สามารถไปตั้งวงได้เลยบ่ นักร้องพร้อม หางเครื่องพร้อม ตากล้องก็พร้อมค่ะ ครบทีม ค่าจ้างบ่ต้องเป็นเงินค่ะ น้ำเก๊กฮวยเมาหนึ่งก็พอ กับแกล้มอีกกรุบกริบ เพราะว่าหยังติ อีน้องอาลีกินแซ่บ ชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยการกินกับแกล้มค่ะ ณ ตอนนี้ทีมผู้ชายเขาก็นั่งมอๆแม่ๆคือเก่า แต่ว่าทีมผู้หญิงละบัดนี้ดำเอาดำเอา บ่แม่นหยังดอก เฮาก็ต้องฟ้าวทำเวลาคือจังว่านั่นล่ะ ฟ้าวกินฟ้าวเมาฟ้าวดำค่ะ ฉันนี่แฮงคัก แฮงแต่ใส่หลูดดอดบัดนี้ โอ้ บ่แม่น เอาใหม่ หลอดดูด ก็ฟ้าวดูดเอาดูดเอาพุ้นตั๊ว คำตาสวดพุ้นแหล้ว ก็มีเอฟซีหลายคนถามฉันเข้ามาว่ายาย เว้าถึงประวัติการดื่มของเจ้าให้ข้อยฟังแหน่ หญิง ฉันอยากสิบอกว่าแรกๆก็เหมือนบุคคลทั่วไปนั่นล่ะ ก็ว่าสิดื่มนิดเดียวเล่นๆ กรุบกริบ ดื่มเพื่อเอาสังคม ดื่มเพื่อมีหมู่มีพวก ดื่มเพื่อให้ได้เข้าสังคมนำเขาจังซี้นะ พอแต่เอาไปเอามา เข้าฮอดประวัติศาสตร์ จนกลายเป็นตำนานพู้นแหล้ว ของแท้คักบ่ฉัน <laughs> เอฟซีหลายคนก็บอกฉันว่ายาย เวลาเจ้าลงคลิป ให้เจ้าระบุวันเดือนปีในคลิปนำแหน่ ข้อยตามบ่ทัน หญิง เธอบ่ต้องมาไล่มาตามชีวิตนำฉันดอก ฉันลงให้เบิ่งจังใดก็เบิ่งโลด มันเรียบเรียงเป็นวันเดือนปีบ่ได้ดอก บ่แม่นหยังดอก แต่โตฉันเอง ฉันเฮ็ดฉันยังหลงสนเจ้าของ <laughs> เอาเป็นว่าฉันบ่มีทางขาดลงคลิปให้พวกเธอเบิ่งก็แล้วกันล่ะ ขนาดโพสต์ขอเอฟซีเนาะ ว่าสิขอหยุดลงคลิปมื้อหนึ่ง ว้าย ไปอ่านคอมเมนต์เป็นตาย้านบ่คักสู คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่บ่แม่นการคอมเมนต์ดีๆเด้ คอมเมนต์ขู่ทั้งนั้นค่ะ บางคนว่าใดฮู้บ่ เจ้าก็ลองเบิ่ง คันเจ้าอยากหนาว รับรองห้องเจ้าหาพิกัดบ่ยากดอก เจ้าบ่ได้อยู่ดีแท้พะนะ <laughs> เป็นตาย้านบ่คัก พอแต่เวลา 4 ทุ่มตรงเป๊ะ อีน้องผักกาดกับก้อนแก้วก้อนคำก็ได้หยิบตาใส่กัน พวกฉันก็ได้ขอตัวกลับตรงเวลาค่ะ น้องผักกาดก็ฟ้าวขอบคุณฉันเลย